สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมั่นหน้าชัวร์ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอเพียงแค่คุณมีความมั่นหน้า เราขอท้าให้มาโชว์ในรายการของเรา พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับนพนพรัตนาวดีศรีสโมสรอมรวัฒนวงศ์ดงพญาไฟมไหสวรรค์จันทรมณีศรีอยุธยา วันนี้นกมีเรื่องราวดีๆ มาบอกต่อสำหรับคนที่มีความฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง กับโครงการ A-time Shortcut ทางลัดสำหรับคนมีของ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เพียงแค่คุณส่งคลิปความสามารถของคุณความยาวประมาณ 1 นาทีเข้ามา audition กับเรา ถ้าถูกใจวันพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลย ใครที่มีความฝันอย่ามัวรอช้านะครับ เพราะว่าจะหมดเขตวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แล้ว ได้ไม่ได้ไม่สำคัญ เท่ากับคุณลงมือทำมันแล้วหรือยัง วันนี้รายการของเราต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ คุณสามารถรับชมรายการดีๆ แบบนี้ ได้ทางช่อง Green Channel วาไรตี้แห่งความสุขสนุก 24 ชั่วโมง ผ่านทางช่อง TMNZ10 และระบบ C-Band ทั่วประเทศ PSI 192 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.greenchannel.tv สำหรับวันนี้นกและรายการมั่นหน้าชัวร์ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ